โอ้ งั้นให้ข้าดูหน่อยว่าดาบโลหิตของเจ้าจะต้านทานดาบเจ็ดอารมณ์ของข้ายังไง ดาบ สังหาร เขาเสียสติไปแล้ว
หลินเฟิงไม่ได้ใช้การเหาะเหินด้วยดาบเหมือนหลิงเซียว แต่เขากำลังพุ่งใส่พลังดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่น เขาพยายามจะฆ่าตัวตายหรือไง
ทำลาย หลินเฟิงมีเจตจำนงแห่งดาบขั้นที่สี่ด้วย เขามีพลังเหนือกว่าหลิงเซียวอย่างสมบูรณ์
ศิษย์พี่
หลิงเซียว
หลิงเซียวไม่ตาย แต่เขาเสียแขนไป ช่องว่างระหว่างเจตจำนงดาบขั้นที่3และ4อาจจะดูเหมือนเป็นแค่ก้าวเดียว แต่ก้าวเดียวนั้นเป็นช่องว่างที่ไม่อาจข้ามได้ และขั้นพิเศษนี้เข้าใจได้ยากอย่างเหลือเชื่อ ยากยิ่งกว่าการทะลวงขอบเขตการต่อสู้ และช่องว่างที่มันสร้างขึ้นมานั้นไม่อาจเชื่อมต่อได้ เจตจำนงดาบขั้นที่4ของหลินเฟิงคือดาบที่ทำลายทุกวิชาอย่างแท้จริง
ในพริบตาเดียว ทุกอย่างเปลี่ยนไป จากสวรรค์กลายเป็นนรก
น่าเสียดาย ยอดฝีมืออีกคนได้ล้มลงแล้ว การสูญเสียแขนหมายความว่าชื่อเสียงในฐานะอัจฉริยะของเขาอาจจะพังทลายไปตลอดกาล
คนแรกคือหยูโม่ และตอนนี้ยอดฝีมือที่เรียกตัวเองว่าอัจฉริยะอีกคนก็ล้มลงในมือของหลินเฟิง
ความรักของเจ้าไม่ได้ผิด แต่ทางเลือกของเจ้าต่างหากที่ผิด หลิงเซียว ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าคือการเลือกหลินเฟิงและถังโยโย่เป็นหินก้าวของเจ้า คิดว่าเจ้าจะใช้พวกเขาก้าวขึ้นไปผ่านความรักและการต่อสู้
ข้าเลือกคู่ต่อสู้ผิดจริงๆหรอ เจตจำนงดาบขั้นที่สี่ของหลินเฟิง ทำไมหลินเฟิงยังซ่อนความแข็งแกร่งของเขาอยู่อีก อย่าเพิ่งไป ข้ายังไม่แพ้
ในสภาพปัจจุบันของเจ้า เจ้าไม่สามารถสู้ได้อีกแล้ว ลงมาซะ
มุ่งเน้นไปที่การฟื้นตัว
อาจารย์ แขนของข้า
ผู้ฝึกฝนวิถีดาบมีพลังโจมตีมหาศาล พวกเขาเคลื่อนไหวได้ด้วยความคิดเดียว ดาบของพวกเขาล่องลอยอย่างอิสระ ผู้ฝึกฝนวิถีดาบที่ทรงพลังอย่างแท้จริงสามารถสังหารได้จากระยะพันลี้ด้วยเพียงแค่เจตจำนงที่เปลี่ยนไป การเสียแขนไปไม่ได้หยุดยั้งผู้ฝึกฝนวิถีดาบจากการก้าวไปข้างหน้า
พลังที่แท้จริงของนักดาบนั้นอยู่ที่ใจของพวกเขา
หลิงเซียว แม้จะไม่มีแขน เจ้าก็ยังสามารถเป็นเจ้าแห่งดาบที่ยิ่งใหญ่ได้ เป็นผู้ที่ทะยานเหนือก้าวสวรรค์ นั่นคือความหมายที่แท้จริงของชื่อเจ้า หลิงเซียว
อาจารย์ ข้าเข้าใจแล้ว เสียงของผู้อาวุโสที่มีพลังดูเหมือนเกือบจะวิเศษ มันจุดประกายเจตจำนงของหลิงเซียวขึ้นอีกครั้ง ดึงเขากลับมาจากห้วงแห่งความสิ้นหวัง สมกับเป็นผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตสวรรค์จริงๆ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ